สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่ช่องของ Tong Zone นะคะ วันนี้ตองจะพาเพื่อนๆไปทำ quest ของเมืองที่ 4 กันค่ะ เรารับ quest กันเลยนะคะ วันนี้มี 4 เงื่อนไขเหมือนเดิมนะ แต่วันนี้มีความพิเศษอีกอย่างก็คือว่าขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะคะ โดยการโบกมือ bye bye ให้กับเพื่อนๆของเรานั่นเองค่ะ หมายถึงเพื่อนที่เขาอยู่ในแผงดาวของเรานะคะ ได้แล้ว1 quest ค่ะ ต่อไปเราจะพากันไปเก็บเทียนใน 4 ตำแหน่งกัน นะคะ ไปตำแหน่งที่ 1 กันเลย อยู่ทางด้านขวามือค่ะ อันนี้เพื่อนๆจะไปทางด้านซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้นะคะ แต่นี่ตองจะ บอกว่าตรงนี้อยู่ที่ตำแหน่งที่ 1 นะ ต่อไปก็คือตำแหน่งที่ 2 ค่ะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ แถวๆที่เราแต่งตัวกันนั่นเอง แล้วก็จุดไฟเก็บได้ตำแหน่งที่ 2 กันแล้วนะคะ เหลืออีก 2 ตำแหน่งนะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้เทียน 1 เล่มแล้วค่ะ เรามา วิ่งหรือบินไปตามที่ ในเมืองกันเลย เย้ ทะลุมาแล้วนะคะเพื่อนๆคะ เทียนจุดที่ 3 นะคะ จะอยู่ตรงเกาะตรงกลางเลยค่ะ เยื้องมาหน่อยด้านขวานะ จุดไฟเลยค่ะ เรื่องที่ 4 ไม่ต่างกันเลยนะคะ จุดที่ 4 จะอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ใกล้ๆกัน ตรงนี้จะไม่มีไฟสีเหลืองนะคะ วันนี้ ไม่มี quest สีเหลืองนะ แต่เราจะไปที่ ในตัวเมืองกัน ก่อนที่เราจะไปสู่ลานประลองนะคะ ไปทำ quest เกี่ยวกับสายรุ้งกันค่ะ จุดเดิมเลยค่ะเพื่อนๆ จากคลิปก่อนๆของเมืองนี้ เมืองที่ 4 เหมือนเดิมเลยค่ะ ที่เดิม เพิ่มเติมคือวันนี้มากับเพื่อนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตองจะแนะนำให้บินมาแถวๆตอนก้อนเมฆแถวนี้ ทางด้านขวามือเพื่อที่จะบินให้เราได้สูงขึ้นนะคะ เผื่อเพื่อนๆ ไม่ได้บินแบบตองเนาะ แต่ตองจะแชร์เทคนิคว่าตองบินแบบเนี้ย เวลาบินจะได้ไม่ชนกับบันไดตรงนี้นะคะ บินไปทางด้านขวาค่ะ เพื่อนๆเห็นสายรุ้งไหมเอ่ย สายรุ้ง นั่นไงอยู่ตรงนั้นเลย ที่เดิมเลยค่ะเพื่อนๆ พอมาใกล้ๆแล้วสายรุ้งก็จะหายไปเนาะ มองไม่ค่อยเห็น แต่เราจะเห็นในระยะไกล เย่ quest สายรุ้งก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อไปเราก็จะ warp กลับบ้านกันก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปทำ quest อยู่2อย่าง ในหมู่บ้านค่ะ วาร์ปกลับมาแล้วนะคะ แล้วเราก็เข้าประตูไปอีกรอบนึง แล้วมาทางด้านขวามือ จะมีวาร์ปเพื่อที่จะเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้เราก็จะไปทำ quest เกี่ยวกับ ไปยืนแถวแถวน้ำพุอยู่บนภูเขานะคะ ไม่รู้จะเป็นน้ำพุร้อนหรือน้ำพุเย็น ไม่ทราบได้ แต่มีหิมะโปรยปลายลงมาตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ บินไปเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆปีกใกล้จะหมดให้ไปแตะแถวแถวก้อนเมฆด้านบนนี้เลยค่ะ ก็จะช่วยให้เราเติมปีกแล้วก็บินได้ในระยะไกลนะคะ แล้วก็พยายามบินให้สูงเข้าไว้ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ต้องสูงมากนะคะ เดี๋ยวมองไม่เห็นทางนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาแถวแถว บ่อน้ำพุบนภูเขากันค่ะ ไม่เชิงน้ำพุเนาะ บ่อน้ำร้อนแล้วกันค่ะ ตรงนี้คือยืนให้ครบ 60 วินาทีนะคะ ก็คือ 1 นาทีนั่นเอง เรายืนรอไปเลยนะ ยืนจนสั่นอะ <laughs> โอเค ได้ quest แล้วนะคะ หลังจากนั้น เหลือ quest สุดท้ายค่ะ บินลงมาด้านล่างนะคะ เยื้องๆมาหน่อย ทางด้านขวานิดนึง ก็จะมีสปิริตตัวเนี้ยนั่งอยู่นะคะ ให้เราจุดทำ quest เลย ตรงนี้ตองจะขออนุญาตเพื่อนๆทำเร่ง speed ให้มีความเร็วนิดนึงเพื่อ ความรวดเร็วในการทำ quest นะคะ นี่ค่ะ เราก็วิ่งไปตามแสงของสปิริตเลยนะคะ อันนี้ตองสไลด์เร็วไปหน่อย ลื่นค่ะ โอเค วิ่งตามไปเลยนะคะเพื่อนๆ สปิริตตัวนี้วันนี้ ไม่ต้องจุดที่สปิริตที่เป็นหินนะ ที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะเพื่อนๆ ก็คือพอวิ่งตาม ลำแสงของสปิริตปุ๊บก็ เรียบร้อยเลยได้ quest แล้ว โอเค เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้ว เรา warp กลับบ้านกันค่ะ ส่ง quest กันเลย เทียนสี่เล่มจะไปไหน ในเมื่อเราทำ quest ครบทุกอย่าง ถูกไหมคะ เย้ ได้แล้ว <laughs> มีความรวดเร็วในการทำ quest มากเลยอะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามชมตองมาโดยตลอด แล้วก็ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามชมตองในคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย